สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมตระกูลลินทมิตรพาคุณผู้ชมนะครับมาพูดถึง All-New Honda Accord รุ่นใหม่ก็เป็นการเปลี่ยนโฉมทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ คือมันนิ่งขึ้นเยอะมาก อาการที่รถมันจะ rebound นะปั๊มลงมาเนี่ย มันเก็บอาการเนียนและอยู่ไม่อึกอักอ่ะ ไม่กระแทกอะตรงนี้คือทำได้ดีมากๆเลย
นี่คือรถยนต์ Honda ที่ขับดีที่สุดใน line-up ของ Honda ทุก segment แล้วก็นี่คือ Accord ที่ขับดีที่สุดตั้งแต่เขาเคยทำ Accord มา ทำตลาดในเมืองไทยทั้งหมดเนี่ย3เกรดนะครับก็คือรุ่น E EL แล้วก็ RS นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เสริม line-up การตกแต่งแบบ RS เข้ามาในรุ่นท็อปสุดนะครับราคาค่าตัวเนี่ยเริ่มต้นที่รุ่น E เนี่ย1,529,000 บาทนะครับแล้วก็ขยับมาเป็นรุ่น EL เนี่ย1,669,000 บาทนะครับแล้วก็รุ่น RS เนี่ยราคา 1,799,000 บาทนะครับดูราคาตรงนี้เนี่ยถ้าเราเทียบกับรุ่นเก่าคือราคาก็ไม่ได้ขยับจนมีนัยสำคัญคือมันก็ยังอยู่ในราคาที่เป็น segment ของมันเมื่อเทียบกับรถที่เปิดตัวเมื่อ 5 ปีก่อนรุ่นเก่าทีนี้คำถามมันก็มีแหละนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเราจะ มองตัวเลือกที่เป็นซีดานในกลุ่ม D segment เนี่ย Accord มันมีความน่าสนใจอย่างไรในตลาดที่อาจจะมีตัวเลือกมากมายในเงินราคาล้านกลางๆจนถึงล้านปลายๆเอาเป็นว่า 1.3 ล้านจนถึง 1.8 ล้านเนี่ยคุณมีตัวเลือกเยอะมากทั้ง PPV ทั้งรถยุโรปรถยนต์ไฟฟ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยข้อดีเลยนะครับก็คือว่าเรามีตัวเลือกในการใช้งานได้มากขึ้นแต่ว่ามันก็ทำให้คุณคิดหนักใช่ไหมครับแล้วพอเรามาดู Honda Accord ใหม่ รูปโฉมเห็นกันมาแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเขาต้องการให้มันเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปเส้นสายที่ดูแบบพรีเมียมและแฝงความสปอร์ตบวกกับฟีเจอร์หรือการ set up ตัวรถที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยสำหรับผมนะครับรถดูดีขึ้นทั้งเรื่องของการขับขี่เรื่องของดีไซน์เนี่ยแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับเราเลยมาหาคำตอบว่าจากปัจจัยทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ย Accord เหมาะกับใครนะครับแล้วถ้าคุณจะซื้อ Accord ในวันนี้เนี่ยยังซื้อได้หรือเปล่าอันดับแรกเลยครับผมตอบตรงนี้เลยถ้าคุณจะเลือก Accord วันนี้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับคุณวางเงินจองเนี่ยซื้อได้เลยไม่ต้องไปสนคำคนว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาอันนั้นทำไมไม่เอาอันนี้ตัวรถมีฟีเจอร์และ handling การขับขี่ที่ดีมากๆสำคัญก็คือว่าคุณจะต้องได้ลองขับก่อนแล้วคุณจะรู้ได้เลยว่า สิ่งที่คุณจ่ายเงินไปจากกระเป๋าตังค์คุณเนี่ยนะครับหรือจากบัญชีของคุณเนี่ยมันมีเหตุผลของมันรองรับรถที่คุณซื้ออาจจะไม่ใช่รถที่ออปชั่นเยอะที่สุดรถที่คุณซื้ออาจจะไม่ใช่รถที่ราคาถูกที่สุดหรือแพงที่สุดแต่คุณเลือกซื้อรถตามโจทย์ที่คุณต้องการนะครับ ใครที่ต้องการ D segment นะครับ body ตัวถังยาว handling การขับขี่ที่ดี พวงมาลัยมีการควบคุมที่ง่าย smooth ซับแรงสะเทือนของผิวถนนได้ดี ช่วงล่างเก็บอาการดีทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูงนะครับ ก็คือ Honda Accord ณวันนี้ นี่คือรถยนต์ Honda ที่ขับดีที่สุดใน line up ของ Honda ทุก segment แล้วก็นี่คือ Accord ที่ขับดีที่สุดตั้งแต่เขาเคยทำ Accord มาปกติแล้วนะครับในช่วงความเร็วกลางนะจนถึงความเร็วสูงเนี่ย Accord หรือรถยนต์ Honda เนี่ยจะมีความย้วยๆหน่อย แต่ครั้งนี้คือเปลี่ยนเลย รถมีความ firm ความเร็วเนี่ยผมได้ลองเนี่ย187 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจากมาตรวัดเนี่ย รถนะครับยังมีอาการนิ่ง อาการที่ bump ลงจากผิวถนนเป็นคลื่น คือ bump ลงแล้วอยู่ เราไม่เคยเจอรถยนต์ Honda ที่เก็บอาการได้ดีแบบนี้ คือประสิทธิภาพของช่วงล่างเนี่ยถูก set up มาเพื่อรองรับการใช้งานในรอบความเร็วกลางและปลายมากขึ้น แต่ในย่านความเร็วต่ำเราจะรู้สึกว่ารถอาจจะไม่ได้นุ่มมากนัก จะมีอาการการซับแรงสะเทือนที่มันต้องการที่จะดันให้ body เนี่ยมันไม่ย้วยจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวรถเนี่ยจึงเป็นรถที่เก็บอาการดีและดีมากๆในช่วงย่านความเร็วกลางและความเร็วปลายนั่นเองนะฮะในขณะเดียวกันถามว่ามันแข็งไหมมันไม่ได้แข็ง แต่มัน firm กว่ารุ่นเก่าแน่นอน แล้วก็ไม่รู้สึกว่าถึงขั้นกระแทกเวลาเจอฝาท่อคอสะพาน รถยังซับแรงสะเทือนได้ดีอยู่ บวกกับการ set up พวงมาลัยที่ set up มาให้เรานั้น control ได้ง่ายคล่องตัวแม้ว่าตัวรถเนี่ยจะมี body ที่ยาว ทีนี้จุดอ่อนของเขาเลยก็คือในราคานี้อย่างที่ผมบอกว่าคุณสามารถเลือกซื้อรถได้มากเลย มีหลาย segment หลายกลุ่ม หลายค่ายนะฮะ ใครๆนะครับก็พูดถึง D segment อย่าง BYD Seal ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า แต่จริงๆแล้วอะครับ คนที่เลือก BYD Seal อะจริงๆเขาเลือกจากความที่มันเป็นไฟฟ้าและ performance โดยเฉพาะในรุ่นท็อปเนี่ยที่มันราคาถูกกว่าเกรดท็อปหรือว่าราคามันแบบคุณสามารถจับต้องตัวเลข 3.8 วิเนี่ยได้ในราคาที่ต่ำกว่า Honda Accord แต่ handling โดยรวมเนี่ยอันนี้สำหรับส่วนตัวผมคนเดียวนะครับ ผมมองว่าผมชอบความ smooth ของ Honda Accord มากกว่า คือ แรงไหมแรง แต่รู้สึกว่าถ้าซื้อ BYD Seal อาจจะต้องไป ทำช่วงล่างเพิ่มหน่อย เพราะว่าอาการช่วงล่างทางด้านหลังเนี่ยมันยังมีอาการเด้งดีดอยู่ แม้ว่าจะเป็นช่วงล่างที่เป็น coil spring เป็นอิสระ multi-link อะไรก็ตามแต่มองภาพรวมในการขับขี่ Accord แค่แรงไม่เท่า แต่ถามว่าแรงพอไหม โอ้โห ระดับ 7.8 วิหรือ 8.0 วินาทีเนี่ย0ถึง100เนี่ยเพียงพออยู่แล้ว ยิ่งเป็นอัตราเร่งแซง 80ถึง120 เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ แล้วเร่งแซงได้ smooth สิ่งสำคัญเลยก็คือว่าเขาติดตั้ง Honda Sensing ที่มีการปรับปรุงนะครับ ตัวของ Honda Accord เนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ ที่วัดระยะรถยนต์คันด้านหน้านะฮะแล้วก็กล้องที่detect วัตถุได้ดีมาก บวกกับการควบคุมกล่อง control เนี่ยควบคุมตัวรถได้ค่อนข้างที่จะ smooth เวลารถเนี่ยชะลอความเร็วตามรถยนต์คันด้านหน้าเนี่ยไม่ได้หัวทิ่ม ข้อดีเนี่ยมันจะดีมากๆสำหรับคนที่นั่งเบาะแถวที่ 2 คือถ้าเป็นพวก BYD Seal มีระบบมาให้เต็มเลย ระบบเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่ Adaptive Cruise Control อะทำงานไม่เนียนเมื่อเทียบกับ Honda Sensing นะครับ Adaptive Cruise Control ที่อยู่ใน Honda Sensing ของ Honda ก็ทำงานได้เนียนกว่า รวมไปถึงระบบควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย วันนี้ผมยังให้ Honda Sensing เนี่ยตอบโจทย์เรื่องนี้นะครับ แต่หลาย ๆ อย่างนะครับที่คุณผู้ชมเรียกร้องกันนะครับ นักข่าวสื่อมวลชนก็เรียกร้องเช่นเดียวกัน Blind Spot Rear Cross Traffic Alert นะครับหรือเซ็นเซอร์รอบคันในรุ่น E ที่มันไม่ได้ หรือกล้องรอบคันควรจะมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น เพราะมันก็1.5 ล้านแล้วนะฮะอย่างนี้คือนักข่าวทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลย ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราไม่บอกนะครับบอกทั้ง Product นะครับที่เป็นฝั่งญี่ปุ่น บอกทั้งการตลาดว่ามันต้องมีนะมันต้องใส่มาได้แล้วนะครับ คือ LaneWatch อย่างเงี้ยไม่ชัดไม่ชัดไม่พอมีฝั่งเดียว มันใช้งานจริงๆเนี่ยคนไทยชอบ blind spot มากกว่า ย้ำบอกทุกอย่างนะครับ ทีนี้ อย่างที่บอกแหละสุดท้าย นอกเหนือจากปัจจัยเรื่องข้าวของแล้ว การขับมันดันขับดีไง คือถ้าคุณยังมองรถซีดานอยู่อะครับ แล้วคุณก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะใช้ EV แต่มีเม็ดเงินที่จะซื้อซีดานสักคันหนึ่ง วันนี้ก็ต้อง Accord อะดูดีไซน์ครับโฉมโดยรวมอย่างคันนี้คือเกรด RS นะครับเขาก็มาพร้อมกับการตกแต่งนะกระจกมองข้างสีดำเงาพัด สีดำเงาต่างๆ มีสลูปมาให้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ข้างในที่เป็นเบาะหนังสีดำมีการตกแต่งพวกด้ายสีแดงอะไรต่างๆนะครับ คือผมมองว่ามันเป็น D segment ที่เน้นคนขับเป็นหลัก ฟีเจอร์ที่ให้มา handling การขับขี่ มันจะต่างจาก Camry เลย Camry เนี่ยดูเขาเผื่อหลาย ๆ อย่างให้กับคนนั่งหลังค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ Accord เนี่ยผมมองว่า ทั้งๆที่มันเป็น D segment นะที่ควรจะแบบว่าให้ฟีเจอร์ หรือว่าให้ความสะดวกสบายกับผู้โดยสารด้านหลังมากขึ้นมาหน่อย ก็ยังรู้สึกว่ามันน้อยไปซะหน่อย อันนี้คือข้อที่ผมแบบติติงนะครับ เพราะว่าอย่างรุ่น RS ที่เป็นเกรดท็อปแล้วเนี่ยเบาะหลังเนี่ยไม่มีนะแผงควบคุมช่องแอร์ควบคุมระบบเครื่องเสียงไม่มีไม่เหมือนอย่าง Camry ตัวท็อปเขามีนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย แต่คันนี้ได้กล้องรอบคันนะกล้องรอบคันก็ตั้งแต่เกรด EL เกรด RS ได้เลยนะครับแล้วก็ชัดนะแต่กล้อง LaneWatch ไม่ชัด แล้วก็ไฟหน้าถ้าเกรด RS เขาได้ไฟหน้าแบบ Adaptive นะเป็น LED ด้วยก็คือมันจะแบบปรับสูงต่ำเองนะครับ หลบหลีกรถยนต์คันด้านหน้าวัตถุต่างๆเองนะครับ ก็จะไม่แยงตา คุณไม่ต้องมาเสียเวลาเปิดไฟสูงไฟต่ำเองนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับ Daytime Running Light ที่แสงก็จะเข้มขึ้นกว่ารุ่นเก่า ดีไซน์เขาก็จะดูแบบเหมือนดูง่ายๆเนาะ เหมือนดูง่ายๆ แล้วก็ในเกรดนี้ก็ยังมาพร้อมกับไฟ cornering light นะครับ ไฟขณะเลี้ยวอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะส่องสว่างเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ตัวนี้ออกแบบให้ฝากระโปรงยาวนะครับ ดีไซน์โดยรวมเนี่ยอิงทางยุโรปทางอเมริกามากไปหน่อย ตัวนี้มันเป็น global model แต่ว่าพอดีไซน์มันอิงทางฝั่งนั้นเยอะเนี่ย บางทีคนไทยอาจจะแบบบางท่านอาจจะรู้สึกมันไม่หวือหวาเนาะ มันดูแบบเรียบนะ แล้วก็ล้อแม็ก คือผมมองว่าล้อแม็กมันแค่เปลี่ยนสีเองสำหรับในเกรด RS เป็นสีดำด้าน แล้วก็ปัดเงา แต่เนื้องานดีมากนะ โอ้มาจับแม็กนี่คือแบบนวลเนียนมากๆ แต่ถ้าหากว่าอยากให้มันโดดเด่นกว่านี้ผมว่าแม็กมันควรจะแบบลายอ่ะมันต้องต่างจากรุ่น EL ไปเลย แต่มันก็โอเคแหละนะครับ เพิ่มช่องแรมแอร์ต่างๆเข้ามานะฮะ แล้วก็เสาอากาศ shark fin ให้ทุกรุ่นนะครับ แต่ว่ารุ่น RS ก็จะเป็นสีดำเงา คือวันนี้เนี่ยหลังจากขับมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือพูดได้แค่เพียงว่า เรื่องของดีไซน์ ออปชั่นฟีเจอร์เนี่ย หลายๆคนก็คงพูดไปแล้ว ผมคงมาพูดวันนี้สั้นๆว่า ทำไมถึงต้องซื้อ Honda Accord ถ้าสำหรับผมนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ารถมันยังน่าซื้ออยู่ด้วย handling ที่มันขับขี่ดี ประหยัดเขาเคลมว่า 25 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยทำได้จริงแน่นอนสำหรับระบบไฮบริด e:HEV ของ Honda เนี่ยมันทำได้ แล้วก็แรงพอ เดินทางไกลดี นะ ขับง่าย สะดวก อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกเลย ผมขับ BYD Seal ผมไม่ได้รู้สึกสบายเท่ากับขับ Honda Accord แต่ผมรู้สึกว่ารถมันแรงกว่า แต่มันไม่เนียนนะครับ มันไม่เนียนอ่ะผมบอกไม่ถูก แล้วก็ไม่ต้องเชื่อผม อยากให้ไปลองขับ แล้วก็อยากที่จะให้ที่ปรึกษาการขายของ Honda นะครับ หาพื้นที่ให้ลูกค้าได้ขับนานหน่อยนะฮะ ได้ใช้อัตราเร่งนะได้ใช้สมรรถนะของตัวรถมากกว่าแค่ขับวนๆ ใกล้ๆโชว์รูม มันจะไม่บอกอะไรเลย เดี๋ยวคนก็จะแบบมันไม่ได้ต่างจากเดิมมากมายนัก ต้องลองให้มีระยะชูดหน่อย แล้วถึงจะเห็นประสิทธิภาพของช่วงล่างของพวงมาลัยนะครับ ลอง ใช้เวลากับตัวรถให้นานเนี่ย น่าจะตัดสินใจได้ รถราคาขนาดนี้ควรให้เวลาลูกค้าในการตัดสินใจ นะครับ แล้วยิ่งรถเราเนี่ยราคาแบบนี้ ส่วนลดจากทางภาครัฐเราก็ไม่ได้เหมือนพวกรถยนต์ไฟฟ้า ฉะนั้นยิ่งต้องเอาใจใส่ลูกค้าเลย อันนี้คือแนะนำที่ปรึกษาการขายเลยว่ายิ่งต้องเอาใจใส่นะครับว่าถ้าคุณอยากขาย Honda Accord ได้นะครับดูแลเขาหน่อย ก็จะมีคำถามอีกแหละว่า ก็ราคาขนาดนี้ไปซื้อ CRV ก็ได้นี่ ถ้าแบบใจรัก Honda จริงๆ ยังไม่อยากไป EV ผมก็เคยตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ แล้วก็ยังไม่ฟันธงนะ คือรอมาขับก่อน พอมาขับอ่ะเอาคนที่ชอบขับรถนะครับ ถ้าไม่ได้มองเรื่องความอเนกประสงค์ขนาดนั้นเนี่ย คือคุณอาจจะเดินทางไกล แล้วคุณอาจจะไม่ได้แบบวิ่งในเส้นทางที่มันทุรกันดารมากมายนักเนี่ย ผมว่านะ ถ้าคุณเน้นเดินทางไกลที่เป็นทางเรียบเป็นหลัก Honda Accord เหมาะสมมากๆ มันเดินทางไกลดี ประหยัดน้ำมัน และการขับขี่มันดี นั่งสบาย อาการโยนตัวมันน้อย ทั้งหมดนี้ครับ มันบ่งบอกว่านี่คือรถที่ขับดีที่สุดใน line up ของ Honda ทั้งหมด ฉะนั้นนี่คือเป็นจุดตัดเลย แต่ถามว่า Honda เขาทราบไหมว่าขาย D segment ในวันนี้ แล้วก็ไม่ได้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ตลาดมันไม่ว้าวเหมือนสมัยก่อนเขาทราบ เพราะตัวเลขมันหดตัวมาตั้งแต่รุ่นที่แล้ว แล้วไม่ได้หดแค่ D segment C segment อย่าง Civic ก็หดเช่นเดียวกัน ยิ่งไปดูตลาดรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น C segment หรือ D segment ทั้ง Toyota Honda หดทั้งคู่ เขารู้ครับ แต่เขาบอกเลยว่าเขาอะก็ต้องการเสิร์ฟแม้ว่ากลุ่มลูกค้าที่จะซื้อ Honda Accord จะน้อยลง แต่มันก็ยังมีคนที่พร้อมจะซื้ออยู่ ตรงเนี้ยเขาขอตรงนี้เอง แล้วก็มันจะเป็นแผนในอนาคตต่อไปอีก 5 ปีข้างหน้า Accord จะมีแผนอย่างไรต่อ หรือ Honda จะทำอย่างไรกับรถยนต์ใน segment นี้ หรือจะพัฒนาต่อยอดอย่างไรเนี่ย อันเนี้ยเขามีแผนอยู่แล้ว แต่วันเนี้ย แผนตรงนั้นน่ะมันยังมาไม่ถึงนะครับ วันนี้ก็คือนี่คือ Accord Generation ใหม่โฉมของคนไทยนะครับที่ เขาบอกว่าเอามาตอบสนองต่อกลุ่มลูกค้าที่พร้อมจะซื้อ D segment แล้วก็เป็น D segment ในรุ่น Honda Accord จาก Honda ครับ เกรด RS ก็มาพร้อมกับด้านท้ายที่เป็นเหมือน Ducktail นะครับ ติดตั้งเป็นสปอยเลอร์สีดำเงาขึ้นมา แล้วก็ไฟท้ายเป็น Full LED แนวเส้นยาวๆแบบนี้ แล้วก็มีอักษร RS e:HEV ชายกันชนทางด้านล่างก็จะเป็นสีดำเงา แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ เซ็นเซอร์ก็ด้านหน้ามีด้านหลังมีอยู่แล้วนะครับ ฝาท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบสวิงขึ้นไป ครับเก็บงานมาดีอยู่เหมือนกัน เก็บของได้เยอะครับ แล้วก็ไม่มีนะยางอะไหล่ก็จะเป็นชุดปะยางมานะครับ ตัวแบตเตอรี่ ไฮบริดนะครับติดตั้งอยู่ใต้เบาะที่นั่งแถวที่2นะครับวางขวางอยู่นะ ก็ข้อดีของการวางขวางเนี่ยมันก็ช่วยให้เป็นการบล็อกโครงสร้างตัวรถนะครับให้มีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยในตัวเลยนะครับก็คือได้ประโยชน์ตรงนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไออาการบิดตัวของตัวถังเนี่ยเวลาเราเข้าโค้งแรงๆนะครับมันก็จะน้อยรวมไปถึงเป็นการเพิ่ม balance ให้กับตัวรถด้วยก็คือด้านหน้ามีเครื่องยนต์มีมอเตอร์แล้วพอเราเอาแบตเตอรี่ที่มันมีน้ำหนักมาวางไว้ทางด้านหลังหน่อยนึงเนี่ย มันก็ช่วยให้ รถเนี่ยมีความนิ่งขึ้นแล้วก็ balance ตัวรถได้ดีแล้วเวลามันวางเนี่ยมันวางอยู่ใต้เบาะแถวที่2ใช่ไหมมันจะเยื้องๆมันจะไม่ได้แบบวางอยู่บนล้อหลังนะครับหรือว่าถ่วงไปทางด้านท้าย นะเพราะนั้นมันอยู่ตรงนี้เวลาที่รถทิ้งน้ำหนักมันก็จะเหมือนกับทิ้งลงระหว่างล้อหน้าหลังก็บอกว่าเป็นหลักการนะครับผิดถูกก็ไม่รู้หรอกใช้งานจริงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า ขับดี <laughs> สรุปก็คือขับดีนะครับฟีเจอร์ที่สำคัญนะครับคือรถเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นเก่าเยอะเลยถ้าเราจะเทียบกับรุ่นเก่านะครับอย่างระบบที่จะช่วยควบคุมหน้าจอตรงนี้ครับหลักๆแล้วเขาต้องการให้ตัว หมุนปรับตรงนี้เนี่ยเอามาเซตตั้งค่าตัวนี้สามารถที่จะ เลือก User ในการที่จะใช้ตัวรถคันนี้ได้เยอะขึ้น แล้วเวลาที่สมมุติว่า เป็นคุณผู้ชายที่มีภรรยานะครับพอคุณผู้ชายไม่ได้ขับแล้วเป็นคุณภรรยาเข้ามาขับคุณภรรยาสามารถเพียงแค่หมุนครับหลังจากเซตค่าไว้แล้วนะคือมันต้องเข้าไปเซตค่าก่อน นะว่าเราเนี่ยก็คืออีกหนึ่ง user แล้วพอเราเป็น user ใหม่เข้ามาเราแค่หมุนครับ หมุนก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราเนี่ย เคยใช้งานไว้นะครับหรือว่าปรับเซตเอาไว้ ตรงนี้นะฮะที่เขาแบบเพิ่มเติมเข้ามาแต่ที่จะติดติงและอยากจะให้คำแนะนำก็คืออยากให้หน้าจอตรงเนี้ยที่ทำมาเป็นเหมือนรูปนาฬิกาเนี่ยมันมีความชัดเจนขึ้นอันนี้มันยังดูแบบเป็นหน้าจอที่ความคมชัดยังสู้หน้าจอตรงกลางไม่ได้เลยตรงนี้ก็ประมาณสัก12 นิ้วกว่าๆคมชัดดีนะไม่ว่าจะเป็นแบบการแสดงภาพจากกล้องรอบคันแล้วก็การทัชสกรีนก็ไวมีการบอกองศาตัวล้อรถด้วยเวลาที่เรานั้นหมุนพวงมาลัยแล้วก็เส้นกะระยะที่ปรับไปตามพวงมาลัยด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็บอกเรื่องของพลังงานไหลเวียนนะครับใช้ไฟจากแบตเตอรี่หรือว่ามีเครื่องยนต์นะครับมาปั่นไฟช่วยเรื่องของ e:HEV จาก Honda เนี่ยคงไม่ต้องไปแตะกันมากแล้วผมก็อธิบายมาไม่ว่าจะเป็น City HRV นะหรือว่า CRV พอจะทราบกันแล้วว่าหลักการทำงานเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือในย่านความเร็วต่ำนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ไปจนถึงณช่วงเวลาหนึ่งที่เราต้องการ take คันเร่งหรือเราขับในความเร็วสูงเนี่ยภาระของล้อเนี่ยก็จะถูกสวิตช์นะครับไปอยู่กับเครื่องยนต์มาขับเป็นหลัก ก็คือเอาเครื่องยนต์เนี่ยมารับภาระในช่วงบน ฉะนั้นพอช่วงบนเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบความเร็วมันสูงไปแล้ว รถเนี่ยลอยตัวไปแล้วเนี่ยกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเอาแรงบิดเยอะๆ ไม่จำเป็นจะต้องเอาแรงม้าเยอะๆขนาดนั้นแล้ว แต่ว่าเขาไปเน้น torque นะครับ 335 นิวตันเมตรเนี่ยให้มันอยู่กับมอเตอร์ เพราะมอเตอร์เนี่ยมันจะช่วยตั้งแต่ออกตัวช่วย drive เวลาเร่งแซงอะไรก็ตามแต่มอเตอร์เนี่ยคือ main หลักในการขับเคลื่อนตัวรถเลย ตัวนี้มาพร้อมกับพวกแสง ambient light เปลี่ยนเฉดสีได้ แล้วก็ฟีเจอร์ที่มีการปรับก็คือตัว deceleration นะครับ ก็คือตัวแป้น paddle เนี่ย อันเนี้ยของเดิมนะครับใน e:HEV หลาย ๆ โมเดลของ Honda เนี่ยมันจะได้ทั้งหมด 4 ระดับด้วยกัน แต่ใน Accord เนี่ยตอนนี้เป็นโมเดลใหม่โมเดลเดียวเลยที่มีการปรับจาก 4 เป็น 6 แล้วพอมันเป็น 6อะครับ ช่วยอะไร มันจะสามารถหน่วงกำลังของมอเตอร์ได้มากขึ้น มากขึ้นเนี่ยเหมือนกับ one pedal e pedal เลย ก็คือถ้าเรากด manual นะครับ กดค้างไว้ มันก็จะไปขึ้นเป็นตัว M ตำแหน่งของเกียร์ครับ มันจะขึ้นเป็นตัว M ข้างบน เราสามารถที่จะปรับเองได้แล้ว เราก็กดระดับ 6 ค้างไว้เลย แล้วเราคุมคันเร่งอย่างเดียว เวลาเราเหยียบคันเร่งไปนะครับ แล้วเราก็ถอนคันเร่ง รถมันก็จะแบบหน่วงให้เรา ผมใช้แบบนี้ในทางโค้งนะครับ ทางโค้งสลับเนี่ย รถเนี่ยควบคุมได้ดีมาก เราเนี่ยไม่ต้องไปเหยียบเบรกช่วย แค่กะระยะ แล้วก็ทำความคุ้นชินไม่ยากนัก อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ Honda Accord เนี่ยได้ feel ขับเหมือนกับพวกรถยนต์ EV ด้วยซ้ำนะครับ เพราะจริงๆแล้วมันก็ถือว่าเป็น EV แหละ แค่ว่ามันไม่ได้เป็น BEV นะ มันเป็น HEV มันเป็น Hybrid มันไม่ใช่แบตเตอรี่ Electric Vehicle นะครับ มันเป็น HEV ก็คือมี 2 ระบบในการทำงานร่วมกัน แต่ว่าการขับขี่มันเนียนขึ้นเลย พอมันมา 6 ระดับ แล้วก็ช่วยในการที่แบบชะลอความเร็วนะครับ ลงทางลาดชัน ลงเขาได้ดีด้วย มันตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วก็ USB 2 ตำแหน่งนะครับ ด้านหน้า ด้านหลังอีก 2 ตำแหน่งเนี่ย ก็จะเป็น Type C ทั้งหมดแล้ว ก็จะปล่อยกระแสไฟได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มี Wireless Charge ให้ทางด้านหน้า ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ Honda Connect เวอร์ชันใหม่ ที่มีการปรับปรุงนะครับให้ดียิ่งขึ้นเลย ก็คือของเก่าเนี่ย เวลาที่เรานะครับรถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ ชนหนัก มันจะต้องให้ถุงลมเนี่ยแตกก่อน แล้วมันถึงจะส่งสัญญาณไปยัง call center ให้ call center นั้นโทรกลับมาหาเรา ว่าเราเนี่ยตอบสนองได้หรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะเรียกรถพยาบาล แต่ของใหม่เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องถึงขนาดถุงลมแตกนะครับ มันก็ส่งสัญญาณ อันนี้คือข้อดีที่เพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็เรื่องของการบอกพิกัดตัวรถเนี่ยมีความแม่นยำนะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานตรวจสอบสภาพ หน้าต่างประตูตัวรถนะครับ สั่งสตาร์ทตัวรถได้อีกด้วยนะ แต่ก็จะต้องมีการเข้าไปเซตค่า ยังใช้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยที่ติดตั้งอยู่บนโทรศัพท์มือถือนะครับ ใช้เป็นเหมือน digital key คุณอาจจะไม่ต้องมีกุญแจหรือไม่ต้องมีการ์ดนะ ตัว RS เขาจะได้การ์ดนะ เป็นคีย์การ์ด คุณอาจจะไม่มีแต่คุณมีโทรศัพท์อยู่ ถ้าคุณเซตค่าอันนั้นไว้แล้ว คุณมีแค่โทรศัพท์ คุณก็ยังสามารถที่จะขับรถได้ สตาร์ทตัวรถได้ มี EV Mode ให้ แล้วก็ยังมี Drive Mode ให้ด้วย Drive Mode ก็จะมี Normal นะ มี Econ แล้วก็มี Sport นะครับ Sport เนี่ยก็จะมีเสียงสังเคราะห์ออกมาทางลำโพงด้วย เพื่อเพิ่มความเร้าใจในการใช้งานนะครับ แต่ว่าที่เจ๋งคือสมมุติว่าถ้าคุณกดชาร์จไปด้วยนะครับ รถเนี่ยมันก็จะทำการปั่นไฟกำลังจากเครื่องยนต์ก็จะปั่นไฟมากขึ้น ถ้าคุณกดชาร์จไปด้วยแล้วคุณวิ่งในความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 1 นาที คุณก็จะสามารถวิ่ง EV เนี่ยได้อีก 1 กิโลเมตร ก็คือมันก็ประหยัดเพิ่มขึ้นไป แต่มันก็ปั่นไฟแรงแรงขึ้นไหม <laughs> คือผมไม่รู้ไอ้ตอนที่มันต้องปั่นไฟเยอะขึ้นเนี่ย การฉีดจ่ายน้ำมันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่หลักๆแล้วก็จะมีโหมดที่เป็น EV ด้วย เงื่อนไขคือแบตเตอรี่เนี่ยต้องไม่ต่ำเกินจากที่รถเซ็ตค่าไว้ อย่างตอนนี้มันเหลือ 2 ขีดเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณกด EV โหมดไปเนี่ยรถมันก็ไม่วิ่ง และเห็นไหมครับว่าตอนนี้คือได้ยินเสียงเนี่ยรถจอดติดเครื่องนะครับ คือเครื่องมันติดเนี่ย มันติดอัตโนมัติ ติดเพื่อที่จะปั่นไฟไป เพราะว่าตอนนี้ไฟในแบตเตอรี่เนี่ยมันเหลือน้อยนะฮะ มันก็ปั่นไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมาใช้ EV Mode ตอนนี้ไม่ได้นะครับ แบตเตอรี่ต้องเหลือเยอะพอสมควรในการที่จะใช้ EV Mode แล้วก็วิ่งระยะทางอ่ะไม่ได้ไกลมากหรอกครับ ถ้าแบตเตอรี่มันเต็มแล้วก็ตาม เพราะว่ามันเป็นไฮบริดเขาก็จะเก็บการวิ่งใน EV Mode เยอะๆเนี่ยเอาไว้สำหรับ Plug-in Hybrid อย่าง Accord เนี่ยมี Plug-in Hybrid นะครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ขายอยู่ในประเทศจีน ประเทศจีนก็จะมีตัวนี้เหมือนกัน แต่การตกแต่งแดชบอร์ดนะการบุหนังก็จะคนละเฉดสีกับเรานะครับ สิ่งที่ผมอยากจะติติงอีกก็คือในเรื่องของการตกแต่งนะครับ ที่ผมมองว่ามันเรียบเนียนไปเยอะดูวัยรุ่นขึ้นก็จริง แต่มันกลับดูธรรมดาทั้งที่ชิ้นงานต่างๆ ก็มีการบุนุ่มมาเพิ่มเติมมากๆนะครับ แต่เราไม่ได้เห็นและวัสดุพวกลายไม้ มันจะเป็นวัสดุที่เป็นลายสปอร์ต แล้วก็สีดำเป็น no black ซะมากกว่า ทาง Honda ให้ผลครับว่าคนยุคนี้ครับ สมัยก่อนเนี่ยคนอายุ 45 เนี่ยดูแก่นะ ดูลุงและ แต่คนยุคใหม่อายุ 45 ไม่แก่ รวมไปถึงสมองวิธีคิดด้วย เขาไม่ได้แก่ เขายังตามโลกทัน เขายังแบบยังชอบเทคโนโลยีอยู่ เขามีความวัยรุ่นขึ้น เพราะฉะนั้นการออกแบบรถ D segment ที่กลุ่มลูกค้าอายุยังเท่าๆเดิม แต่ความวัยรุ่นมันมากขึ้นเนี่ย มันจะต้องตอบโจทย์ตรงนั้น อันนี้คือแนวทางของคนออกแบบนะเขาตอบเราแบบนี้นะฮะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำงานได้ดีนะทำงานได้ดีเลย กล่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ ใส่วอลได้ เนื้องานบุนุ่มมาดีนะ แล้วก็ชิ้นงาน
ภาพรวมอ่ะมันดูดีนะ แต่มันยังไม่สุด สปอร์ตไม่สุด หรูไม่สุด ออปชั่นไม่สุด อันนี้คือจุดที่รู้สึกว่าเมื่อเทียบกับตลาดรถยนต์แล้วเราแบบ โอ้โห ทำไมมันไม่สุดสักทางหนึ่งทำให้เราตัดสินใจยาก แต่ถ้าเราได้ลองขับ ผมว่าการขับขี่เนี่ยเป็นจุดหนึ่งเลยที่โดดเด่นที่สุดของ Honda Accord ใหม่ นอกเหนือจากฟีเจอร์ต่างๆ แต่ถ้าเรามาขับเราซื้อมาเป็นเจ้าของแล้ว สิ่งที่เขามีให้เนี่ยมันพอหมดเลยนะ ที่เราจะได้ใช้ขาดแค่ Blind Spot กับ Cross Traffic Alert แล้วก็อยากจะติติงอีกหน่อยก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับ ตรงเนี้ย ผมอยากให้มันชัดแบบนี้ เนี่ยมันรถมันราคาระดับนี้มันต้องชัดกว่าและการออกแบบดีไซน์เนี่ยผมว่ามันสวยสู้ Civic ไม่ได้ แต่ที่ต้องชื่นชมคือหน้าจอ Head Up Display ที่ยิงขึ้นกระจก อันนี้คือคมชัดดีตัวหนังสือใหญ่ แล้วก็บอกทางได้ค่อนข้างดี และชอบมาก ๆ เลย ระบบที่แสดงแผนที่ Google Map นะครับที่หน้าจอ เนี่ยเพียงแค่เราเลื่อนนะครับสวิตช์ที่พวงมาลัย มันก็จะมีมาให้เราเลยนะครับ ถ้าเราแบบต่อ Apple CarPlay อยู่ ก็ตัวรถยังมาพร้อมกับ Google Assistant นะครับที่ยังสามารถแสดงแผนที่ได้โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ก็ได้ ซึ่งอย่าง Android Auto เองเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้แบบไร้สายได้แล้วนะครับ แต่ตัวเนี้ย คือต่อให้คุณน่ะไม่มีนะ คุณใช้ Google นะครับจากตัว Google Assistant ที่ติดตั้งอยู่ในรถ Honda ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี สามารถใช้งานคำสั่งเสียงได้ แล้วก็สามารถพูดกับตัวรถได้ ถ้าคุณจะไปนะเช่น Hey Google เห็นไหม ไปไหนดีอ่ะ
ฉันก็ไม่แน่ใจเช่นกันค่ะ
เห็นไหมคือมันก็คุยได้หลายฟังก์ชัน แต่ผมไม่รู้จะไปไหน แล้วก็เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ คือ บอกเป็นภาษาไทยมันก็จะสะกดขึ้นมาเลย แล้วมันแม่นยำด้วยนะครับทำงานได้ไว แล้วมันก็จะยิงแผนที่ไปเราก็ขับตามมัน โชว์แผนที่ขึ้นมาได้ที่หน้าจอตรงนี้ก็ลดปัญหาเรื่องของไอ้ lane watch ที่บางทีเราเปิดแผนที่อยู่ เปิดไฟเลี้ยวปั๊บ แล้วมันไปแสดงภาพ lane watch นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะสามารถกดกลับมาได้ แต่เราก็หงุดหงิดอยู่ดี อันนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ มันจะมีลูกศรชี้นะครับที่หน้าจอ Head Up Display ที่ยิงขึ้นที่กระจกด้วย ว่าไปซ้ายไปขวาพร้อมกับมีเสียงบอกเรา แล้วก็ตัวเกรด RS มาพร้อมกับลำโพง Bose 12 ตำแหน่ง นี่เป็น Bose 12 ตำแหน่งแล้ว แล้วก็ถุงลมนะครับ ให้ถุงลมที่หัวเข่ามา ให้ถุงลมคู่หน้ามา ให้ม่านถุงลมมา side airbag มีมาให้ก็ถือว่าให้มาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ยังมีถุงลมที่หัวเข่าของ ผู้โดยสารตอนหน้าด้วยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งแต่ฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยมีดันหลังไฟฟ้ามาให้ด้วย ภาพรวมก็อย่างที่ผมบอกครับว่า โอเค แต่ราคา1.8 ล้านสำหรับ RS นะครับแล้วก็1.5 ล้านสำหรับรุ่นเริ่มต้น ลองไปขับดูครับว่าตอบโจทย์หรือไม่อ้ออีกเรื่องหนึ่งก็คือระบบช่วยตัดเสียงรบกวนตัวนี้เก็บเสียงดีขึ้นน้ำหนักเบรกก็ดีตัวนี้เก็บเสียงดีขึ้นเสียงลมเนี่ยคือน้อยเลยไม่เจอเลยวิ่ง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็น้อยมากๆนะครับแต่เสียงที่ดังชัดเจนก็คือเสียงจากผิวถนนที่สะท้อนมายังซุ้มล้อต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยแม้ว่าในเกรด RS นะครับเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ที่จับเสียงสะท้อนจากผิวถนนอันนี้คือมีเฉพาะในเกรด RS นะครับแต่เราก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังมีเสียงที่ดังยังเก็บเสียงสู้คู่แข่งไม่ได้ในเรื่องนี้อย่าง Camry นะผมหมายถึง Camry แต่ถ้าคุณไปเทียบกับ Accord เก่า ตัวนี้เงียบกว่า เงียบกว่าเยอะไหมพอสมควรเลยล่ะรู้สึกเลยว่า Accord ใหม่เงียบขึ้นขับดีขึ้นประหยัดมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ Accord ใหม่มันโดดเด่นกว่ารุ่นเก่าแต่บางอย่างก็ยังต้องปรับปรุงอยู่นะครับเบาะนั่งแถวที่2เนี่ยนั่งสบายขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับเขาออกแบบให้ตัวเบาะเนี่ยมันห่อหุ้มร่างกายเรามากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นเก่าแต่ถ้าเราเทียบกับคู่แข่งขันนะครับอย่าง Camry เนี่ยเกรดท็อปสุดเนี่ยของเขาก็จะมีเบาะที่สามารถปรับไฟฟ้าได้สำหรับพนักพิงแต่ Accord ก็ไม่มีนะครับแล้วก็ม่านตอนหลังเนี่ยเขาไม่มี อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่แบบหลายๆคนอยากได้แล้วมันไม่มีอ่ะผมจึงบอกไงว่า Accord อ่ะ gen เนี่ยเขาเหมือนแบบเน้น D segment ที่ไปเน้นการขับขี่อ่ะมากเลยฟีเจอร์เนี่ยมันดูแบบตอบสนองน้อยไปหน่อยสำหรับคนที่เป็นผู้โดยสารนะครับแต่มีม่านทางด้านข้างให้ แล้วก็พื้นที่วางขาดีครับ เบาะก็ มีการ ลาดเอียงลงมานะครับรับตัวเราเวลารถเนี่ยมันเบรกนะครับเราก็จะไม่ได้แบบลื่นไถลมากนัก แล้วก็มีที่เท้าแขนให้แต่ก็ไม่ได้มีแผงควบคุมอะไรแล้วมันก็ วางแบบนี้เลยนะวางง่ายๆเลยนะเป็นที่วางแก้วนะครับจริงๆน่าจะทำเป็นแบบเป็น wireless charge ก็ได้หรือว่าเป็นปุ่มควบคุมก็ได้นะครับ สิ่งที่เขามีให้ก็จะมีช่องแอร์นะฮะแล้วก็มี USB มาให้2ตำแหน่งเป็น Type C ซึ่งมันก็อาจจะแบบ ดูน้อยไปหน่อยนะ หมอนรองศีรษะ3ตำแหน่งนะครับนั่งสบายไหมก็นั่งสบาย นั่งสบายนะครับแล้วก็ผมได้ลองนั่งขณะที่รถเนี่ยเคลื่อนตัวนะครับ ช่วงล่างทางด้านหลังเนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ได้นุ่มจนย้วยเลยแต่ว่า อาการที่มันเต้นเนี่ยมันน้อยนะครับ เราก็รู้สึกว่ารถมัน firm ดีนะครับเวลา คนขับกดเร่งนะครับ เราไม่ได้รู้สึกว่าเราเนี่ยแบบต้องโยกตัวตามเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นมอเตอร์แล้ว Honda Set up มาเนี่ยให้รถเนี่ยเร่งได้ smooth ทั้งการใช้งานแบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็ทั้งการใช้งานแบบคนขับเองแม้ว่าคนขับจะกดคันเร่งเต็มแรงเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าเรารับได้กับอาการตัวรถที่เกิดขึ้นที่มันกระทำกับตัวเรานะครับที่นั่งอยู่ทางด้านหลังตรงนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ Headroom ก็ฝ่ามือกว่าๆนะฮะ บางคนที่ตัวสูงใหญ่หน่อยก็อาจจะต้องลองมานั่งดูอะไม่สามารถบอกได้ว่าเอ้ยเป็นอย่างไรเพราะผมเองเนี่ยสูงแค่174เซนติเมตรนะครับ ที่เหลือก็จะมีพวกไฟนะครับแต่เอาก็จะเป็นไฟ LED แผงข้างก็มีการบุมานะครับ แล้วก็วางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะเปิดนะครับเป็นช่องล้วงเข้าไปเอาของทางพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านหลังได้นะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านหลังก็ใหญ่โตกว้างขวางอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์ Accord ครับ
ก็ยังยืนยันนะครับว่าถ้าจะซื้อ All New Honda Accord Generation ใหม่ตัวนี้ คุณได้รถที่ขับดีแน่นอนในกลุ่ม D segment นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ แม้ว่าบางอย่างอย่างเช่นระบบความปลอดภัยพวก Blind Spot อาจจะยังไม่มา แต่เดี๋ยวนี้ร้านข้างนอกสามารถติดตั้งได้เนาะหรือคนที่ซื้อรุ่น E ไป คุณยังสามารถไปติดตั้งกล้องรอบคันได้เอง คุณยังสามารถไปติดตั้งเซ็นเซอร์หน้าหลังได้ด้วย หรือแม้แต่ Blind Spot ก็ตามแต่ Rear Cross Traffic Alert ด้วยมาด้วยกันเลย เดี๋ยวนี้ซื้อแยกได้นะครับ ถ้าคนแบบว่าเออก็ฉันจะซื้ออ่ะมันมีทางแก้ไหม มี เดี๋ยวนี้ Blind Spot Rear Cross Traffic Alert มีแล้วนะครับที่เอาไปติดตั้งข้างนอกได้ แต่ของหลาย ๆ อย่างที่มันแบบ เราอยากให้มันมีมากับตัวรถเลยอย่างเช่น Honda Sensing เนียน ๆ เนี่ยต้องเขานะ ถ้าคุณต้องการระบบช่วยเหลือเนียน ๆ ขับใช้งานในเมืองก็เบรกนุ่มนวลก็ต้องเขาอ่ะ อันนี้แหละนะอย่างอื่นใส่เพิ่มเติมได้นี่ นี่จึงเป็นจุดเด่นที่บอกว่าอ่ะ Sensing เนียนขับดี แล้วคุณซื้อไปติดตั้งฟีเจอร์อื่น ๆ เพิ่มเติมเอง คุณซื้อ Accord ได้เลยนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะแบบไปใช้ EV แต่ถ้าใครที่พร้อมใช้ EV ซื้อ EV เลยครับซื้อ EV เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดติดตาม MassAutoCar ในทุกช่องทางนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ